ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ให้เราเปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ แล้วกดค้นหาคำว่า at sign e g a t s c rider แล้วเพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ เมื่อเราเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ให้กดที่เมนูการเคลม ไอ ซี เอส ระบบจะพาเข้าสู่หน้าบริหารจัดการการเคลม ไอ ซี เอส แล้วกดยืนยันตัวตนค่ะ จากนั้นระบบจะพาเราเข้าไปอ่านเงื่อนไขรายละเอียดการใช้งาน โปรดอ่านให้ละเอียดก่อนกดยอมรับนะคะ หลังจากยอมรับเงื่อนไขแล้ว ระบบจะให้เราป้อนข้อมูลส่วนตัวด้วยหมายเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขหนังสือเดินทาง และวันเดือนปีเกิด กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วกดยืนยันค่ะ หากข้อมูลของเราไม่ตรงกับระบบ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อยืนยันข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หากข้อมูลถูกต้องครบถ้วนแล้ว ระบบจะขึ้นหน้าถัดไปเพื่อให้เรากรอกอีเมลเพื่อยืนยันตัวตนอีกครั้งค่ะ จากนั้นให้เรากรอกหมายเลขโทรศัพท์ลงไป รอระบบส่ง โอ ที พี แล้วกรอกเลข โอ ที พี นั้นลงไปค่ะ ต่อมาจะต้องตั้งค่าพินเพื่อเข้าสู่ระบบครั้งต่อไปค่ะ แล้วยืนยันพินเพื่อความถูกต้องด้วยนะคะ เสร็จสิ้นขั้นตอนการยืนยันตัวตนแล้วค่ะ ต่อไปเราจะเข้าสู่หน้าแรกของระบบได้เลย จากหน้าแรกนี้นะคะ เราสามารถดูบัตร e-card ของเราได้เลยค่ะ สะดวกมากๆ เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถเคลมประกันได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ at e g a t s c rider ค่ะ